จะให้คัดเป็นให้เริ่มคัดง่ายๆคือ
ครูเห็นไอ้ที่เอาไปประกวดผมยังครูเห็นของผมก่อน ผมเอาปากกาวาดทีเดียวผมขี้เกียจ
อันนี้ที่จะให้ขีดเขียนคือจะเริ่มตั้งแต่ คือเป็นเริ่มเป็นตัวเลขคือ e ถึง
โอ้โห
四ก็คือ1ถึง10ก็คือมันจะง่ายกว่าเพื่อนก็เลยจะให้เขียนเป็น1ถึง10ไปก่อน แต่อ่านเองอ่านได้อยู่ใช่ไหม ไหนลองอ่านสิ
อีเออซือ
ซาน
เอ้ยผมไม่ได้ท่องนานจนจำไม่ได้
อ้าวเอาไงอ่านเอง
นี่
เออ e
อีเออชื่อ
ชานซานก่อน
นี่
เอาใหม่
เออชาชื่อ
อี เอาใหม่ไม่ใช่ผิด
ล้อฉือปาเจี้ยวฉือ
ไม่ใช่แล้วผิดเอาใหม่ e
อี
เออ
เออ
ซาน
ซื่ออูเยี่ยว
ลิ้วลิ้วไม่เลี้ยวลิ้ว
ลิ้ว ลิ้ว ลิ้ว
ลิ้ว
ลิ้ว
ชี
ปาเจียวฉือ
จิว
จิวฉือ
จิว
จิวฉือ
อะไรเนาะ
อี
อี
อีเออซือ
ซาน
ซานอีเออซานซือ
ซื่อ
ซื่อ
อู ลิ้ว
ลิ้ว
ชี ปา
เจียวฉือ
เดี๋ยวจะให้คัด1ถึง10มีทั้งหมดกี่ช่องเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมด8ช่องคัดตั้งแต่ตัวนี้
ไม่
เริ่มตั้งแต่ตัวนี้ช่องนี้ไปเลย ถึงอันนี้
เขียนตามรอยปากเหรอ
สีไม่เป็นไร เขียนตามรอยเลย เพื่อให้ความสวยแล้วครั้งหน้าจะให้เขียนแบบไม่มีรอยให้แล้ว ก็คือจะให้เขียนเอง
ผมเขียนสวยอยู่แล้ว
สวยไปหมดเลยกีดอ่ะ
ครูเห็นใบประกาศอันนี้ผมยัง
เดี๋ยวอันนี้ให้ทำเอง
ครูเห็นที่สอบวันนั้นน่ะที่เขียนเยอะๆน่ะครูเห็นยัง